ไทยเรารักษาเอกราชและ ผืนแผ่นดิน ให้มั่นคง เป็นปึกแผ่น มาได้ ก็เพราะเราทุกคน มีความสำนึก ตระหนักในความเป็นไทย และหน้าที่ ที่จะทำรงรักษาชาติ ประเทศ ไว้ ให้เป็นอิสระ มั่นคง ตามประวัติการที่ปรากฏมา คนไทย จึงมี จิตใจผูกพัน ปรองดอง อันหนึ่งอันเดียวกัน ใน ไม่แยกพวกแยกเหล่า มีปกติสามัคคีพร้อมเพรียงกันเสมอ แต่สถานการณ์บ้านเมือง เราในทุกวันนี้เป็นที่ทราบแก่แก่กระใจ ของเราทุกคนอยู่แล้วว่า ไม่น่าไว้วางใจ พูดได้ ว่าหากคนไทยขาดความสำนึกในชาติ ขาดความสามัคคี ก็อาจจะประสบ เคราะห์ กรรม กันทั้งชาติ จึงขอให้ทหารทุกคนและชาวไทยทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่า ได้พิจารณาตัดสินใจว่า ประเทศชาติของเรานั้น สำคัญควรที่เราจะรักษาไว้ ให้ยั่งยืนต่อไปหรือไม่ ถ้าเห็นว่าสำคัญ มั่นใจ ก็ขอให้สำรวม ระวังกายใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในความ สัตย์สุจริต พยายาม ลดอคติ และ สร้างเสริมความเมตตาสามัคคีในกันและกัน ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ให้ยึดเอาความมั่นคงปลอดภัย ของชาติเป็นที่หมายสูงสุด ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับทั้งอำนาจแห่งความภักดีโดยบริสุทธิ์ใจ ในชาติบ้านเมือง จงดลบันดาลให้ทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขสวัสดี